สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องการจับคู่ฝึกพูดภาษาอังกฤษที่เขาจะเริ่มกันสัปดาห์หน้า โครงสร้างคร่าวๆที่เขาวางไว้นะคะ ก็จะมี 3 วันหลักๆ ค่ะ วันจันทร์เนี่ย คนแรกจะเป็นคนพูด แล้วก็ต้องคิดคำถาม 3 ข้อ เกี่ยวกับเรื่องที่ตัวเองเพิ่งพูดไป พอวันพุธก็สลับกัน อีกคนนึงพูดบ้าง หัวข้อใหม่นะคะ ห้ามซ้ำแล้วก็เหมือนเดิม ตั้งคำถาม 3 ข้อจากเรื่องของตัวเอง ส่วนวันศุกร์อันนี้น่าสนใจ ทั้งคู่กลับมาพูดเรื่องเดิมเป๊ะๆเลยนะคะ แต่คราวนี้บทบาทของผู้ฟังคือต้องจด จดให้ละเอียดที่สุดเท่าที่จะทำได้ เวลาหลักๆก็คือ2ทุ่มค่ะ
เป็นกลไกที่น่าคิดเหมือนกันนะ การให้ผู้พูดตั้งคำถามเองเนี่ย อย่างน้อยก็ได้หยุดคิดนิดนึงว่า เออ ประเด็นหลักคืออะไรนะ
แล้วพอวันศุกร์ที่ให้พูดซ้ำเรื่องเดิม แต่ผู้ฟังต้องจดให้เยอะที่สุด อันนี้คือเปลี่ยนโฟกัสชัดเลย
มันเหมือนการกระตุ้นให้เราต้องเพ่งสมาธิมากขึ้น มันคือการฝึกทั้งฟัง ทั้งจับใจความ ทั้งจดโน้ตไปพร้อม ๆ กันเลย
ฟังดูแล้วประโยชน์ที่เขาบอกไว้ในประกาศก็ดูสอดคล้องกันดีนะคะ คือผู้พูดก็ได้ฝึกออกเสียงให้ชัดๆ ผู้ฟังก็ฝึกสมาธิ ฝึกฟังแบบตั้งใจจริง ๆ แล้วทั้งคู่ก็ได้ฝึกตั้งคำถามเป็นภาษาอังกฤษให้มันดูเป็นธรรมชาติขึ้น
ครับ ถ้าเรามองภาพรวมเนี่ย การที่เขาเน้นย้ำเรื่องพูดให้ชัดเจน เหมือนเจ้าของภาษาหรือเหมือนฝรั่งเนี่ย ให้เป็นพื้นฐานสำคัญอันดับแรกเลย ก็มีเหตุผลมากๆนะครับ ดังนั้นการมีฐานการออกเสียงที่มั่นคงเนี่ย มันเหมือนเป็นบันไดขั้นแรกจริง ๆ ที่ทำให้กิจกรรมส่วนอื่นๆ มัน work มันมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ไม่ใช่แค่เรื่องสำเนียงนะ แต่คือความชัดเจนเลย